อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใช้ feeling ล้วนๆ ตวงด้วยมือ ชิมด้วยปาก อิ่มทางหัวใจ สี่คูณสี่ ได้แปด ล้อเล่นแหมคนที่คิดในใจสิบหกเว้ย ผมรู้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Perfect Pizza นะครับ เป็นพิซซ่าที่ผมจะตั้งใจทำที่สุดเลย เพราะว่าเรามีเตาอบของ Beko นะครับ เตาอบ Beko เนี่ยทำไมผมถึงตัดสินใจที่จะใช้รู้ไหมครับ เพราะเขามีโหมดทำพิซซ่าโดยเฉพาะ ไม่ใช่โหมดทำแป้ง โหมดอบไม่ใช่นะครับ โหมดทำพิซซ่าโดยเฉพาะที่มันจะทำให้คือพิซซ่ามันทำยาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไฟอ่ะมันไม่ได้มาหมดเลยนะ เราชอบคิดว่าอบเนี่ยคือมันทุกอย่างใช่ไหมพิซซ่าไฟมันต้องร้อนจากข้างล่าง เพื่อทำให้แป้งข้างล่างมันไม่เละ แล้วทำให้มันกรอบเกรียมแบบเป็นขนมปังที่กรอบข้างล่างนุ่มข้างใน เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ถ้าเตาอบทั่วไปมันจะปรับยากนะครับ อันเนี้ยแล้วไฟมันจะแรงเร็วมาก มันเหมือนเขาจำลองการทำพิซซ่าจากเตาแบบพิซซ่าจริงๆอ่ะดั้งเดิมอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองกัน จริงๆผมลองไปแล้วแหละ เพราะว่าตั้งแต่ผมได้มาผมทำพิซซ่ากินไปแล้ว อร่อยมากนะครับอ่ะอย่างแรกเลยคือเราจะต้องมานวดแป้ง แต่คือปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ยีสต์รอสองชั่วโมงอย่างเงี้ยผมไม่อยากรอผมก็เลยให้ส้มก่อนที่ผมจะออกไปซื้อวัตถุดิบนะครับ ให้ส้มเนี่ยทำยีสต์ทิ้งไว้ ยีสต์ที่ผมทิ้งไว้เนี่ยมันคือวิธีที่จะทำหัวเชื้อยีสต์อันนี้ผมแนะนำนะครับ วิธีทำง่ายมากนะครับท่านผู้ชมแค่ฟังตามที่ผมพูดไปนะครับท่านผู้ชมทำได้เลยนะครับทำตาม step อย่างแรกนะ ผมจะสอนทำอันนี้ก่อนนะ แต่ผมทำไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลา ผมไม่อยากเป็นรายการเหมือนรายการแบบอ่ะเราทำแบบนี้นะครับอ่ะแต่ผมหยิบออกมาจากข้างล่างนี่ที่ผมทำไว้ก่อนไม่เอานะครับอันนั้นคือรายการทำอาหารแบบสมัยก่อน
แล้วสมัยเนี้ย
สมัยนี้คือทำแบบนี้ไม่จริงๆไม่สมัยนี้สมัยนี้เขายังทำแบบนั้นแหละแต่คือมันแค่รายการผมแหละที่ที่ทำแบบเรียวๆอ่ะใช่ไหมกูไม่ได้ทำอ่ะอ่ะวิธีง่ายๆนะครับก็คือเอาน้ำน้ำอุณหภูมิห้องนะครับใส่ไว้ในถ้วยประมาณสักแก้วหนึ่งแล้วเราก็เอาเกลือบิดทีเดียวหรือว่าจีบมานิดนึงใส่ลงไปนิดเดียวจริงๆนิดแบบนิดที่สุดที่ท่านผู้ชมทำได้อะแบบบางคนมันก็จะมีคนกวนส้นตีนแบบประมาณแบบถ้างั้นผมหยิบสามเม็ดของเกลือมาใส่ได้ไหมได้นะครับได้เลยนะครับตามสบายเลยได้ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยคือหยิบมาจะสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดก็ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยมันแค่ feeling ที่ว่ากูต้องใส่เกลือผมลองไม่ใส่เกลือแม่งก็ work แต่คือพ่อผมบอกมึงใส่เกลือ แล้วผมหยิบไปนิดเดียวเพราะผมก็เป็นเด็กกวนส้นตีนเหมือนกันตอนเด็กหยิบไปนิดเดียวใส่พ่อบอกเออโอเคไม่เป็นไร แล้วผมก็ไม่เคยเห็นความแตกต่างมาเลยเว้ยเพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องใส่เกลือก็ได้เพราะเกลือมันทำให้ยีสต์โตยากด้วยซ้ำผมถึงบอกให้ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อย่างที่สองใส่น้ำตาลลงไปถ้าไม่เอาไปใช้น้ำตาลทั่วไปก็ได้นะครับวันนั้นมีคนในรายการกูไปดูในคอมเมนต์คลิปเก่าๆคนบอกพี่น้ำตาลสีขาวน้ำตาลสีขาวเป็นยังไงมันเหมือนกันทั่วไปหรือเปล่าน้ำตาลสีขาวก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นเม็ดทั่วไปมันจะมี icing sugar กับน้ำตาลที่ใส่กาแฟ ก็เอาน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆหน่อยแล้วกันไม่เอา icing sugar นะที่ทำเป็นขนมนะครับเผื่อ เราจะใช้น้ำตาลแบบนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำนะครับแนะนำส่วนตัวนะใช้น้ำผึ้งสองช้อนใส่ลงไปเลยมันไม่ได้ทำให้หวานเลยเพราะยีสต์มันชอบของหวานแล้วน้ำตาลอ่ะผมสังเกตแล้วว่ามันทำให้ยีสต์ฟูช้ากว่าน้ำผึ้งนะครับใช้น้ำผึ้งไปสองช้อนโต๊ะตอนนี้เรามีน้ำมีเศษเกลือแล้วก็มีน้ำตาลเอ้ยมีน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งอยู่แล้วเนี่ยเราก็คน แต่ใช้นิ้วดีกว่าล้างมือก่อนนะครับคนไปขยี้ขยี้ไปทีนิดทีนิดให้มันละลายทุกอย่างละลายหมดกลายเป็นเหมือนน้ำหลังจากนั้นเราเอาแป้งนะครับแป้งอเนกประสงค์ ควบกล้ำให้ด้วยอันนี้ไม่อเนกนะครับแต่เผื่อไว้เพราะว่าจะใช้แป้งพิซซ่าแบบนี้ก็ได้แป้งพิซซ่าที่ดีคือติโป้ติโป้ zero zero นะครับ ผสมลงไปเราเทลงไปทีนิดแล้วก็ขยี้ เหมือนจะทำเอ่อดินสอพองอะประมาณนั้นอะใส่ลงไปนิดนึงให้มันเป็นแป้งๆแบบนั้นที่คุณจะไปเล่นสงกรานต์อะแล้วก็ใส่ไปหน่อยให้มันเป็น feeling texture นั้นอะไปเรื่อยๆแล้วขยี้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 แล้วก็ไปจนให้มันรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังจะทำแป้งแพนเค้กอะ แค่นั้นพออย่าให้หนืดเลยนะ ให้เป็นน้ำน้ำแล้วก็ปิดผ้าไว้ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้มีฟองขึ้นมาถ้ามีแมลงหวี่บินมานู่นนี่แสดงว่ามัน work อยู่เราก็จะได้หัวเชื้อแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราจะมาทำ แป้งพิซซ่ากันอย่าใช้น้ำก๊อกนะ ตอนที่ทำพิซซ่ากับกับยีสต์อะเพราะถ้าใช้น้ำก๊อกอะมันจะ มีคลอรีนมีอะไรแล้วเดี๋ยวยีสต์มันโตยากผมไม่ได้ใช้น้ำก๊อกนะผมรู้มีคนคิดแล้วพี่ใช้น้ำก๊อกทำไมไม่ใช่ผมใช้น้ำกรองคนอิตาลีอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบใส่น้ำผึ้งหรือน้ำตาลลงไปในแป้งทำพิซซ่าแต่ผมชอบผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนรสชาติเลยแต่มันจะมีรส feeling ที่แบบมันอาจจะหวานขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะซึ่งมันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยแต่มันทำให้ผมเชื่อว่ามันเข้าปากคนไทยมากขึ้นด้วยแล้วผมลองทำดูแล้วแล้วก็ให้เพื่อนผมที่เป็นคนอิตาลีหรือให้พ่อผมให้เพื่อนพ่อผมกินไม่รู้เรื่องเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราใส่ไปเถอะ อย่าไปบอกก็พอ เนี่ยเชื่อดิเดี๋ยวผมใส่ให้เลยสองช้อนไม่ไม่มีใครรู้รส บอกเลย เกลือ แล้วก็เอาแป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งพิซซ่า ติโป้ศูนย์ศูนย์เนี่ยใส่ลงไปนะครับ อย่าใส่เยอะนะ ใส่เข้าไปทีนิดก่อน แล้วก็คนไปเรื่อย เผื่อคนอยากรู้ว่า texture ให้ texture ไอ้น้ำหัวเชื้อยีสต์ประมาณไหนประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เยอะไปเนี่ยถ้าเริ่มเป็นอย่างเงี้ย วิธีเช็คง่ายๆนะ ผมมีวิธีเช็ค consistency ของของได้ง่ายมาก คือเอาช้อนอะจุ่มลงไปแล้วเอาขึ้นมา ถ้ามันเคลือบเฉยๆ โอเค ถ้ามันไม่เคลือบมันแบบไหลออกไปแสดงว่ามันร่วนไป มันแฉะไป ถ้ามันเคลือบช้อนอะโอเค ถ้ามันแบบเป็นก้อนเลยคือไม่ดี พอเราคนไปสักพักหนึ่งใช่ไหม เราเอาหัวเชื้อใส่ลงไปเลย คราวนี้เราจะมีน้ำน้ำผึ้งใส่ไปกี่ช้อนส้ม
ช้อน
ช้อนหนึ่งผมใส่น้ำผึ้งไปอีกสองช้อนเป็นสามช้อน โคตรหวานเลยใช่ไหม เชื่อไหม ผมทำพิซซ่ามาไม่มีความหวานเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะยีสต์มันกินไปแล้ว ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอเราไปอบมันก็กินอีก แล้วก็มันไม่ได้เยอะมาก นี่คือเคล็ดลับ อันนี้คือแบบทดลองเองแล้ว work อ่ะ การทำอาหารน่ะ บางทีเราก็ต้องทดลองนู่นนี่ไปด้วย ไม่งั้นเราก็จะกินอาหารเหมือนเดิมกันไปเรื่อยๆ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใช้ feeling ล้วนๆ ตวงด้วยมือ ชิมด้วยปาก อิ่มทางหัวใจ
โอ้
คำคม
เฮ้ยหลังๆกูเริ่มรู้สึกกูเป็นคนไทยมากขึ้นว่ะ
พี่ไป
ใช่ไหมกูไม่ได้เป็นฝรั่งแล้วเฮียเนี่ยให้ดูนะ texture อย่างเงี้ย ตอนทำอันนั้นนะไม่เกินอันนี้ แฉะกว่านี้หน่อยก็ได้ และคราวนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะใช้ก็ได้นะครับ แต่มันจะแพงนะแป้งเนี้ยอเนกประสงค์มันไม่กี่สิบบาท ยี่สิบมั้งสามสี่สิบประมาณนี้แล้วแต่ที่นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นร้อยติโป้ศูนย์ศูนย์เหมือนกัน มีโปรตีนเยอะ อันเนี้ยเราควรใส่เข้าไปด้วย เพื่อทำให้แป้งของพิซซ่ามันไม่ได้มี texture เดียวพูดง่ายๆมันจะไม่ได้แบบแค่แบบแน่นหรือว่ากรอบอย่างเดียว มันจะช่วยให้มันมีความยืดหยุ่นในนั้นนะครับ ก็ใส่ลงไปหน่อย ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณถ้วยหนึ่งอะแล้วคนให้เข้าไปเรื่อยๆ แต่เอาจริงๆนะครับ คุณใช้แป้งอเนกประสงค์ไอ้ขาวน้ำเงินอะใช้ได้เลยนะครับ มันผมใช้มาตลอดเลย ผมเพิ่งมากระแดะตอน <laughs> ตอนไม่กี่ปีเองนะครับ จริงๆกูใช้เนี่ยพ่อกูใช้เนี่ยมันช่วยไหมมันช่วยดีขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีผมก็ซื้ออเนกประสงค์มาทำไม่ได้ซีเรียสเลย ที่สำคัญอ่ะมันคือยีสต์แล้วก็การนวดแป้ง การนวดแป้งที่สำคัญมาก อย่าไปดูถูกการนวดแป้งนะ ที่ผมบอกเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกทีนึง ผมเคยทำคลิปแล้วนวดบีบแบบพับบีบพับบีบแบบพับดันพับดันอ่ะมันควรจะทำแบบนั้นไปเรื่อยเพราะว่ามันทำให้อากาศเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วเราต้องให้มันโตฟูเต็มที่ แล้วก็น้ำมันมะกอกใส่เข้าไปด้วยนะครับ มันจะมีรสชาติแต่อย่าใส่เยอะไปนะครับ จริงๆบางทีอ่ะผมกลัวยีสต์มันดื้อ ผมก็จะไม่ใส่นี่เลย แล้วผมค่อยไปใส่ทีหลัง ตอนที่ยีสต์มันฟูนิดนึงแล้วค่อยนวดอีกทีนึงแล้วรอให้มันฟูอีกทีนึง แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ใส่เยอะไปยิ่งอร่อย อันนี้คือบอกเลยนะครับ ผงชูรส อิตาลี เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยท่านผู้ชม พับ กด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 ไปเรื่อยอย่างเงี้ย อย่าขี้เกียจตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย โอเค แล้วคราวนี้นะครับเราก็ ทำอย่างเงี้ย อย่างที่ผมหมุนๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยมันก็จะสวย อืม แล้วก็ใส่ลงไป วิธีเร่ง นะครับ ก็คือเอาน้ำใส่มือ ตบๆหน่อย นิดเดียวนะครับ ถ้าไม่เร่งก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเหมือนกัน ช่วยได้เยอะ มันหมาด อย่าใช้ผ้าขี้ริ้วนะครับ ปิดอย่างนี้ แล้วก็ไปวางไว้ที่อุ่นๆ ระหว่างนี้นะครับ ผมก็รอให้แป้งฟู เรามาพูดถึงเตาอบดีกว่า ที่ผมเลือกเตาอบของเบโก้มา เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ Pizza Pro นะครับ คือสุดยอดมากเลยจุดเนี้ย ที่ผมชอบเลยนะครับ คือเทคโนโลยีกระจายความร้อน เขาออกแบบมาเนี่ย เขาทำให้ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้ไปกระจุกอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่ที่มันมีแบบข้างบนข้างล่าง อันนี้ผมไม่ชอบ เพราะว่ามันทำให้อาหารผม โดยเฉพาะเนื้อหรืออะไรที่ผมต้องไปทำ roast beef อบอย่างเงี้ย มันสุกไม่เท่ากัน บางทีอ่ะผมต้องมานั่งหมุนเองแล้วเตาร้อนๆกระทะร้อนๆ อันนี้ผมพูดจากการใช้จริงนะ เราชอบลืมตอนเราเลือกเตาอบ ผมเบื่อมากที่แบบผมเอาเนื้อ roast beef อะทั้งชิ้นน่ะประมาณสองโลใส่ไว้ตรงนี้ แล้วแบบฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวเกรียมฝั่งเนี้ยไม่เกรียม ผมไม่ชอบที่แบบตรงเนี้ยเกรียมเป็นบางบางทีเป็นเส้นเลยนะ แต่เกรียมไม่เท่ากันข้างบน แล้วเราต้องมานั่งถอดออกมา มือแบบต้องใส่ถุงมือแล้วมันร้อนอ่ะ แล้วก็ย้ายใส่เข้าไป บางทีต้องมาย่างย้ายข้างๆ เพื่อให้มันแบบ สุกเท่าเทียมกันเกรียมเท่าเทียมกัน อันนี้ผมไม่ชอบ แต่ว่าเครื่องของเบโคเนี่ย เขามีเทคโนโลยีกระจายความร้อนที่เขาทำให้ความร้อนเนี่ยมันเท่าเทียมกัน แล้วมันสม่ำเสมอนะครับทั้งเตาผมก็เลยชอบในจุดนี้สำคัญมากในการทำอาหาร โดยเฉพาะอาหารฝรั่ง แล้วก็เรามาพูดถึงของที่เราต้องมาใช้วันนี้ดีกว่านะครับ เป็นโหมด Pizza Pro นะครับ โหมด Pizza Pro เนี่ยผมตกใจเลยตอนผมเจอมาหูยเบโคทำโหมดพิซซ่าด้วยเหรอ แล้วผมก็ตอนแรกก็อืมมันจะดีหรือเปล่า พอลองมาดูจริงๆคือ work เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาทำความร้อนได้ถึง สามร้อยสิบ องศาเซลเซียส สามร้อยสิบ องศาเนี่ยคือมันคือความร้อนที่ต้องทำพิซซ่า พิซซ่ายิ่งร้อนยิ่งดี เพราะว่าเราไม่อยากเอาให้มันอยู่ในนั้นนานๆ เราไม่ได้ต้องการตุ๋นพิซซ่า เราต้องการที่ให้พิซซ่ามันแบบ สุกฟู กรอบนอกนุ่มใน ถึงแม้เป็นพิซซ่าบางอ่ะของอิตาลีก็ต้องกรอบนอกนุ่มในต้อง เอามาบีบให้มันแครกแต่ว่าข้างในนุ่มๆ ไม่ใช่กรอบเกรียมไปหมดนะ เพราะฉะนั้น มันสำคัญตรงที่อุณหภูมิถึงแล้วสามร้อยสิบ แล้ว แต่ผมอยากรู้ว่าเทคโนโลยีที่เขาแบบบอกว่าเป็นพิซซ่าโปรเนี่ยคือเป็นยังไง แล้วผมก็รู้สึกว่ามัน work จริง เพราะว่า เขาทำความร้อนมาจากข้างล่าง ทำให้พอโดนเตาพอโดนกระทะเนี่ย มันจะทำให้ตรง กระทะตรงนี้ร้อนมาก
เขาเรียกถาด
เออถาด เขาจะทำความร้อนอ่ะอัดขึ้นมาข้างล่าง ร้อนมากๆแล้วทำให้ถาดเราเนี่ย ร้อนแบบร้อนเต็มๆเลยอ่ะ พิซซ่าเราอ่ะที่เราวางอยู่เนี้ยอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพิซซ่ามันจะเป็น มันจะแบบเป็นแป้งแบบเละๆอยู่แป้งแบบ อ่อนๆอ่ะเปียกๆแฉะๆอยู่อ่ะพอเรา พอมันโดนความร้อนแบบเนี้ยมันจะเกรียมเร็วแล้วทำให้พวกซอสมะเขือเทศพวกเครื่องปรุงที่เราใส่ลงพิซซ่าเนี่ยมันไม่ได้ถูกแบบ ทำให้ แป้งมันเละอะ ถ้าใครหยิบพิซซ่ามาเสร็จปั๊บตรงข้างล่างเละนี่คือกินไม่ได้เลยมันต้องต้องใช้มีดกับส้อมอย่างเดียวต้องแบบใส่จานมาเลอะขาดตลอดนะครับข้างล่างของพิซซ่าต้องเกรียม ต้องแบบเป็นแป้งเกรียมๆหน่อยนะครับถึงจะอร่อย แล้วก็ พอเขาอัดความร้อนขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย ความร้อนมันก็จะขึ้นไปถึงข้างบนมันก็จะตีกลับลงมาข้างล่างเพื่อทำให้หน้าข้างบนเนี่ยสุกช้ากว่าแป้ง ซึ่งดีนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้หน้าไหม้ แล้ว แป้งพิซซ่าข้างล่างอ่ะยังไม่สุก เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับร้อนอย่างเดียวไม่พอการ เขาเรียกว่าทิศทางของความร้อนสำคัญมากเตาอบพิซซ่าที่เขาใช้ใช้เป็นเตาหินเตาอะไรอย่างเงี้ยความร้อนมาจากข้างล่างอัดขึ้นไปแล้วก็ลอยขึ้นไประเหยขึ้นไปแล้วอัดตีกบลงมาข้างล่างอีกคือข้างล่างอ่ะมาเต็มร้อยข้างบนเนี่ยประมาณหกสิบแต่พอเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วเนี่ยเราสบาย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทำแบบนั้นมากนะครับนอกจากว่าเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรแต่คือทำพิซซ่าที่บ้านโดยที่ท่านผู้ชมไม่ต้องเสียเวลาเนี่ยนวดแป้งเสร็จปั๊บบางทีไปซื้อแป้งมาก็ได้ใส่เข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเลยงงมากกว่านั้นอ่ะห้านาทีเสร็จอะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทาง Beko นะครับเขามีแอป HomeWiz นะครับเราควบคุมการทำอาหารจากมือถือได้ก็มานั่งแบบดูอุณหภูมิดูเวลาดูอะไรได้หมดเลยนะครับดีมากๆอันนี้ผมว่าสำคัญเลยเพราะว่าบางทีเราขึ้นไปดูทีวีข้างบนไม่อยากจะนั่งนี้ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปดูทีวีข้างบนเราก็คุมแล้วก็ตรวจ การทำอาหารของเราได้การอบอาหารของเราได้นะครับท่านผู้ชม และก็ทีมงานของเรายกมือขึ้นนะครับใครเป็นคนชอบล้างเตาอบบ้างไม่มี ใช่ไหม ไอหมูอาจจะล้างตู้เย็นบ้าง แต่ว่าเตาอบเนี่ยไม่มีใครอยากล้างหรอกไม่ต้องห่วงครับ Beko เขามีระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ ทำให้พวกคราบมันๆที่เราทำอาหารไปเนี่ยมันเป็นผงขี้เถ้าอะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายไม่ต้องเป็นคราบน้ำมันคราบอะไรอย่างนี้ ส่วนบางทีท่านผู้ชมต้องบอกแล้วคราบฝังลึกเหรอครับไม่ต้องห่วงครับคราบฝังลึกเขามีระบบทำความสะอาดด้วยไอน้ำครับคราบฝังลึกไปหมดรับประกันมอเตอร์ สิบสอง ปีนะครับส่วน On-Site Service อีก สอง ปีนะครับก็คือท่านผู้ชมแบบเครื่องมันพังเครื่องเสียก็เขามาซ่อมให้ที่บ้านสบายใจได้ไม่ต้องเอาไอ้นี้ขนไปอันนี้นะครับก็ประมาณชั่วโมงแล้วนะครับก็ถือว่าฟูขึ้นมาประมาณสักเท่าหนึ่งแล้ว แต่ว่าให้ดีนะครับเราก็ควรจะทิ้งไว้แบบอย่างต่ำ สี่ห้า ชั่วโมง แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นสักคืนหนึ่งนะครับ แต่วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ก็กดลงไปอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นแบบรูๆอ่ะ แล้วมันฟูขึ้นมาอีกทีนึงอ่ะ มันก็โอเคนะครับ แต่อันนี้ได้ละได้แล้วแหละ แต่จริงๆถ้า มีเวลาอีกสักหน่อยก็จะดีนะครับ เราเอาแป้งมาโปรยใส่เขียงหรือโต๊ะหรืออะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชม อย่างนี้ ตอนนวดแป้งอ่ะ เราจะใช้แป้งเยอะใช้อะไรได้นะครับ แต่ว่าตอนที่ท่านผู้ชมใส่เข้าไปในถาดอ่ะอย่าให้มีแป้งนะอยู่ข้างล่างเยอะ เพราะมันจะไหม้ มันจะไหม้เป็นขี้เถ้า พอเป็นขี้เถ้าเสร็จปั๊บข้างล่างมันจะเป็นแบบดำๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เราทำเป็นแบบฟูๆหน่อยละกัน เพราะคนไทยบางคนก็จะชอบฟูๆ ผมเองบางทีก็ชอบทั้งฟูทั้งบางนะครับ แต่ผมวันนี้เรากินฟูๆแล้วกัน มันไม่อยากเปลืองแป้ง เราก็ใช้ทั้งอันนี้เลยนะครับ มันก็จะฟูกว่าเดิมหน่อยนะครับ เอามาเลย ตอนที่นวดแป้งพอเราเสร็จแล้วอ่ะ อย่าไปนวดตรงขอบ ให้ทำขอบก่อนเลยอย่างเงี้ย
อืม สูงเลยอ่ะ
ผมชอบกินขอบมาก เพราะผมคนคนชอบกินแป้ง แล้วเราก็พลิกอย่างเงี้ย นะครับ ทำขอบ จริงๆอันเนี้ยไม่ได้กูโดนพ่อด่าละ มันต้องอย่างงี้ไปเรื่อย ห้ามห้ามดึง แล้วก็ใช้ มือทำอย่างนี้กับแรงโน้มถ่วงของโลก เห็นไหม
อืม
นั่นแหละ
เริ่ม
คราวนี้นะท่านผู้ชมผมจะสอนวิธีให้นะ เราต้อง warm เตาประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อน หรือ สิบ นาทีก็ได้ แต่ warm ปกตินะ สองร้อย องศา เพื่อให้มันร้อน พอร้อนเสร็จปั๊บเนี่ยเตามันจะร้อน วางไว้ แล้วก็ปิดเตาเปิดเป็นพิซซ่าโหมดเลย คือเรา warm เตา สองร้อย องศาง่ายๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปิดเข้าไป แล้วก็กดพิซซ่าโหมดเลย
กดพิซซ่าหมด
ใช่ เอาน้ำมันมะกอก ใส่ตรง ถาด ใช้ทิชชู่นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมมีเป็นแป้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ
ใช้มือได้ไหมคะ
ใช้มือได้ครับ แต่ว่ามันจะแสบและพอง นี่อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาช่วยหน่อย เพราะว่าพิซซ่าอันนี้เรา หนัก นะโอเค
ได้ ไม่อบเลย
ใจเย็น
แล้วก็ซอสพิซซ่าผมแนะนำให้ไปซื้อเอานะครับ มันง่าย ทำเองมันอร่อยไหมอร่อย แต่ว่ามันไม่แตกต่างอะไรเลย ผมรู้สึกผมกินกับอันเนี้ย แล้วโอเคนะครับ มันจะเป็นซอสพิซซ่าเลยเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว อย่าใส่ซอสเยอะนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมต้องเตือนก่อนเลย เพราะว่าซอสเยอะมันจะแฉะ วิธีง่ายๆคือ ถ้าใช้ไอ้ที่ตักซุปอะ แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ได้หรือจะใช้ช้อนส้อมก็ได้นะครับ แล้วก็พาให้มาถึงขอบหน่อยนะเนี่ยอย่างเงี้ย แต่อย่าไปถึง ปลายอย่างเงี้ย แล้วส่วนมากคนชอบตรงกลางชอบเยอะ มันจะแฉะ อย่างเงี้ย ระหว่างนี้เตาเบโคของเราก็เปิดพิซซ่าโหมดไปแล้วอุณหภูมิสามร้อยสิบองศา จริงๆอะผมอยากนวดให้มันบางกว่านี้นิดนึงแต่ว่าถาดเรามันประมาณนี้หนานุ่มแต่ feeling จะก็คือกรอบๆแบบนั้นอะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอยากใส่หน้าอะไรก็เอาตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับ ใส่สับปะรดใส่อะไรก็ใส่เลย นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็ เสร็จไปครึ่งหนึ่งแต่เรายังจะไม่ใส่ชีสนะครับเพราะอะไรครับท่านผู้ชมเรายังไม่ใส่ชีสเพราะเดี๋ยวชีสมันไหม้ไงแล้วเราก็เอาน้ำมันมะกอกอะใส่ตรงขอบหน่อยนะครับมันจะได้เกรียม จริงๆเขาจะใส่ข้างบนด้วยแต่ผมไม่ชอบมันมันไป คราวนี้ เราก็เอาเข้าเตาเอาไว้ชั้น ล่างๆนะครับ เราก็เลือกพิซซ่าโหมดไปนะครับแล้วเราก็รอโอ้โหร้อนจริงๆก็บอกเลย ใส่ชีสนะครับ ชีสมอสซาเรลล่าแท้ๆนะครับของนอกก็ดีของไทยก็ดีนะครับใช้ได้หมดนะครับ แต่อย่าใส่เยอะๆนะครับใส่เป็นแบบเป็นช่วงๆนะครับจริงๆมันต้องบีบน้ำก่อนแต่ว่าวันนี้ผมขี้เกียจบีบ แต่บีบหน่อยก็ได้ไม่งั้นมันจะแฉะ มันมีสองวิธีนะครับจะทำแบบ burrata style ก็ได้นะครับแต่เราไม่ต้องใช้ burrata ก็ได้ก็คือ เราก็ เอาชีสอะใส่แบบตอนจะจบแล้ว แล้วอบแบบสามสิบวิให้มันเป็นชีสชีสยังไม่ละลายเต็มที่หอมๆก็ได้นะครับ ผมซื้อมาสองยี่ห้อเลยนะครับแบบอิตาลีอันนึงแบบไทยอันนึง ผมผสมเลย เพราะว่าคนไทยชอบกินชีสผมก็จะใส่ชีสให้เยอะๆหน่อย จริงๆผมใส่แค่นั้นพอละ อันนี้ใส่ช่องนี้หน่อยก็ได้ครับจะได้ไม่เร็วมากโอเค แล้วก็เราก็คอยดูชีสนะครับคือ เตาอบเบโคเขาก็มีไฟให้เราก็คอยดูชีสไปพอชีสเริ่มละลายเราก็ค่อยเอามาใส่ rocket นิดนึงเพราะไม่งั้น rocket มันจะเหี่ยวเนี่ยท่านผู้ชมผมก็จะเสร็จแล้วนะครับอีกประมาณยี่สิบวิแต่อยากจะบอกเลยนะว่าเมื่อกี้เรากับทีมงานนั่งดูกันบอกกระจกมันร้อนไหมตอนแรกผมก็คิดว่าร้อนเปล่าดูดิ ไม่ร้อนกระจกเนี่ยจับได้โคตรดีเลยนะ
ไม่สะดุ้ง
ใช่เผื่อมีเด็กคนน้อยมีแบบสัตว์เลี้ยงที่บ้านจะไม่อันตราย โอเค เรียบร้อย ปิดเลย พิซซ่าเราเสร็จแล้วครับ นี่เหมือน happy hour มาแล้วครับ มันต้องเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม เรามาตัดกันดีกว่านะครับ พิซซ่า ส่วนมากจะเป็นวงกลม แต่มันไม่ใช่ทุกที่ที่โรมก็มีพิซซ่าสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่ามันง่ายกว่า เพราะว่าถ้าพิซซ่าเราทำเป็นชิ้นอย่างนั้น จริงๆเราทำวงกลมเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่ถ้าทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี้ยสมมติมีงานที่บ้านเราตัดไปเนี่ยสี่คูณสี่ ได้แปด ล้อเล่นแหมคนที่คิดในใจสิบหกเว้ย ผมรู้นะครับ แม่ ก่อนตัดนะครับ
โอ้โหเสร็จยัง
ใส่เกลือ ถ้ามีเกลือแบบเป็นเม็ดๆอ่ะก็ใส่โปรยแบบนั้นได้ Salt Bae อ่ะแต่อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะพวกแฮมพวกอะไรมันก็ยังมันก็มีความมันอยู่แล้ว เรามาตักกันดีกว่า บอกเลย feeling ฟินฟิน อืม ดูนะ
อืม
บอกเลยว่า work อ่ะเรามาเอาจานมาแล้วมานั่งรอกินกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะพูดถึง รสชาติ
อืม
มันร้อน ไม่อยากใช้มือ อื้อหือ แป้งแม่งอร่อยมาก อื้อหือ ชมตัวเองอะ
ยี่ ยี่ห้อแป้งเกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวหรอก ก็นิดนึง อื้อหือกรอบนอกนุ่มในเตาอบมันดีจริง รสชาติดีมากครับท่านผู้ชมเป็นพิซซ่าหนานุ่มที่แบบ เพราะคนไทยชอบกินอะ ทำง่าย
ฟิน
โคตรฟินบอกเลย
ฟิน
แป้งมันมีรสชาติด้วย
สรุปหวานไหมคะ
ไม่หวาน ไม่หวานเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเตาอบเบโคอ่ะทำให้ข้างล่างเนี่ยกรอบ
อืม
แล้วข้างในนุ่มอยู่
อืม
สุกเร็วมากไม่แฉะเลย
เราเคยทำคลิปก่อนหน้าเนี้ยโอ้โหอบนานมาก
ใช่ เราใช้เตาเตาอบที่ไม่ได้มีหมวกพิซซ่านานมาก ถ้าใครสนใจนะครับ ไปดูสินค้าได้ที่เว็บไซต์ของ Beko แล้วก็มีจำหน่ายเตาอบที่ Kitchen World ด้วยนะครับ แวะไปดูได้ครับ เพราะว่าที่ Kitchen World เนี่ยเขามี service แบบคลาสสอนทำอาหารด้วยนะครับ ถ้าคุณไปซื้อสินค้าที่ Kitchen World โดยเชฟชั้นนำเลยท่านผู้ชมเก่งกว่าผมอีกเนี่ย สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่บุญถาวร Kitchen World หรือว่า Grand Home Mart ครับ กินกันดีกว่าทีมงานท่านผู้ชมลองทำดูครับ ง่ายมาก โดยเฉพาะ เตาอบเบโคช่วยได้เยอะครับ นอกเรื่องนะ ผมเคยเกือบตายทีนึง กูเป็นคนที่แบบ ถ้าสมมติรถว่างแล้วกูวิ่งฟรุบเลย วิ่งเสร็จปั๊บกูถึงคนแรกเลย ตอนกำลังจะลงอ่ะ กูลื่น กูลื่นลงมาสไลเดอร์เลยฟรุบลงไปเสร็จปั๊บอยู่หน้ารถเขาเลย กูว่ากูตายแล้วอ่ะ กูดันตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ย <laughs> รอด รถมันเฝ้าอย่างเงี้ย